สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเมธีปาจากุลเลขที่6ม.4/1 วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการล้างพัดลมให้ดูนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็มีง่ายๆ2อย่างก็คือแปรงสีฟันที่ใช้แล้ว แล้วก็ไขควงนะครับ ผมจะมาสาธิตวิธีการแงะฝาหลังออกมาก่อนนะครับนี่ ตรงนี้ครับที่เราจะทำการ ปัดฝุ่น ครับเราก็จะไขขันน็อตนะครับ ต้องไขข้างบนก่อนครับ นี่ครับน็อตแยกกันไว้นะครับ อันนี้ส่วนบน อันนี้ นะครับ น็อตจะแน่นไปหน่อยนะครับ แน่นมากครับน็อต นี่ครับได้แล้วครับ นี่ครับจะเห็นว่าจะมีพวกฟุ้งฝุ่น เข้าไปในนี้ครับนี่ครับซูมมาใกล้ๆเลยครับ ตรงนี้จะมีฝุ่นนะครับเยอะมากนะครับ เพราะหลักการพัดลมนั้น จะสูด นั่นครับพอมันปั่นนะครับมันก็จะเป่าความเย็นออกมาแล้วจะดูด ความ ฟุ้งฝุ่นมันก็จะเข้าไปด้วยครับเนี่ยครับ สังเกตว่าฝุ่นจะเยอะมากครับเราก็ใช้เลยครับเนี่ยแปรง ปัดๆเลยครับตรงไหนที่มีฝุ่นเยอะก็ปัดๆเลยครับ ปัดๆระวังหน่อยครับอย่าให้ไปโดนสายอะไรขาดนะครับไม่งั้นจะใช้การต่อไม่ได้ ปัดก็ต้องระวังระวังนะครับ ปัดเสร็จแล้วเราก็จะเอาไอ้ตัวนี้ไปล้างนะครับนี่ ถอดไปล้างเลยครับ แน่นมากเลยครับ แน่นมากๆนี่ครับ ถอดได้แล้วครับ นี่ครับ ขันน็อตตรงนี้ครับนี่ เราก็จะเอาตัวนี้ไปล้างนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยครับ เราก็จะถอดไปล้างให้สะอาดนะครับ เดี๋ยวก่อน ไว้ที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมล้างสะอาดแล้วก็แห้งเสร็จแล้วครับ แห้งนะครับ ข้อควรระวังครับการที่เราจะล้างพัดลมนะครับเราต้องทำการถอดปลั๊กออกเสียก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายนะครับ เราก็จะเริ่มประกอบกันเลยครับผมจะเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ นี่ครับเราก็ประกอบพัดลมธรรมดาธรรมดา ถอดออกมาเท่าไหร่ก็ใส่กลับคืนเหมือนเดิมครับ ถอดออกมา3ไม่ใช่ใส่แค่2นะครับพัดลมไม่ทำงานนะครับ หมุนแน่นๆเลยนะครับ แต่ก็อย่าแน่นมากครับ พอดีพอดีครับ นี่ครับ ต่อมา เราจะมาใส่ใบพัดครับ ข้อควรระวังอีกอย่างครับอย่าให้ตรงนี้เปียกนะครับ เพราะมันจะทำให้เกิดสนิมได้ครับ เราก็ต้องรอให้มันแห้งหมาดๆเลยครับแห้งแบบสนิทเลยครับ นี่ครับผมก็จะทำการ ใส่หัวจุกนี่ครับ ตอนนี้พัดลมเราก็จะสะอาดแล้ว เวลาเราเปิดเราก็จะไม่มีฝุ่นจะทำให้เราไม่เป็นภูมิแพ้ได้ การล้างพัดลมนี่ก็เป็น ส่วนสำคัญอีกอย่างนะครับในการใช้ชีวิตถ้าเราไม่ล้างเลยก็ ทำให้เราเกิดโรคต่างๆขึ้นได้ครับ เราก็จะประกอบตะแกรงครับตรง อาซาบิ อันนี้เขาไม่ได้ ผมไม่ได้ไขแรงครับนี่หัวทำงาน ตรงนี้จะประกอบยากนะครับ เราก็ต้องใช้แรงนิดหน่อยนะครับ ในการทำให้มันอยู่ พออยู่ครับ เข้าล็อกแล้วครับ ดังกึกแสดงว่าเข้าล็อกกันนะครับ โอ้ย แน่นมาก ถือว่าเข้าแล้วนะครับ ต่อมา จะมาประกอบข้างหลังกันนะครับ นี่ครับ อาซาบิ นี่ครับมา นี่ครับ นี่ครับ มาข้างบนครับ เราจะเริ่มจากข้างบนกันนะครับ ไขควงครับนี่ ไขไปเลยครับ 1 2 3 4 1 2 3 4ไขจนกว่ามันจะเข้าล็อกเดิมครับ ตอนนี้มันก็เข้าล็อกเดิมนะครับนี่ครับ ไขตรงนี้ครับ Perfect ครับ โอ้ จะใส่ยากไหมครับตรงนี้เป็นน็อตหัวคู่ครับ ถ้าน้องๆคนไหนทำไม่ได้ก็ให้ผู้ปกครองช่วยนะครับ เนี่ยครับเวลาเราใส่น็อตเสร็จแล้ว บางเครื่องก็จะมีแบบนี้ครับเป็นฝาจุกตรงนี้ครับเอาไว้ปิดเพื่อความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งครับ สมบูรณ์แบบมากเลยครับเราก็จะลองเปิดดูนะครับ แล้วก็ตาเล่นครับ สดชื่นครับ perfect